สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่สองของรายการมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเป็นการชกกันระหว่างอนันตชัยเล็กสอโชคมีชัยหรือว่าอนันตชัยเล็กปอพิฆเนศหนึ่งร้อยสิบปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับก็คือเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ หนึ่งร้อย สิบปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับคู่ที่สองของรายการไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับพลิกชนะมังกรเพชรปอมนชัยวันนั้นโดนนับด้วยครับและล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ ขณะที่เพชรส่องแสงฟอร์มหลังชนะ เพชรกองกอยเกียรติทองยศล่าสุดสะดุดแพ้เพชรเอกเกียรติจำรูนความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับ ได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้าแต่ว่าปล่อยตัวยกที่สาม ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่น้ำเงินครับ สองหนึ่ง แล้วก็มีฉีดยาให้กับทางด้าน อนันตชัยเล็กด้วยครับ ห้าหมื่น บาทครับถ้าพลิกชนะได้ในวันนี้ เนี่ยขยับต่อยหมัดหนึ่งสองนี่เสียบเข่าซ้าย จับในได้ครับหลายคนเคยเห็นหัวจิตหัวใจของอนันตชัยเล็กนะครับ พยายามเดินต่อเนื่องครับวางแข้งซ้ายโต้เกี่ยวและโต้คืนแม่นๆครับทางด้านนี่โอ้ยศอกซ้ายงัดเข้าไป จับในพยายามจะขย่มครับอนันตชัยเล็กเสียบเข่าขวาเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปอีกที กรรมการลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีแล้วก็คงเดินต่อเนื่องครับทางด้านอนันตชัยเล็ก หัวจิตหัวใจของเขาไม่ต้องพูดถึงครับ หลายคนเคยเห็นไปแล้วไฟที่พลิกชนะมังกรเพชร วันนั้นนี่โดนนับด้วยครับเสียบแข้งซ้าย สับศอกซ้ายเติมเข้าไปจับในได้ฮุกขวาจิ้มหมัดซ้าย เพชรส่องแสงต้อง ออกซ้ายสกัดการเดินของอนันตชัยเล็กเยอะๆครับเพราะว่าอนันตชัยเล็กนี่ถึงตัวตลอดพยายามจะบิดหักเสียบเข่าขวาไม่ผ่านครับจังหวะนี้ นี่ครับแข้งซ้ายยัดเข่าขวาครับโอ้ย โอ้โห จังหวะ โอ้โหจังหวะหักจังหวะนี้ครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับทางด้านอนันตชัยเล็กเหนียบซ้ายยัดเข่าขวา เหนียบซ้ายเสียบเข่าขวาครับ แข้งขวาอัดเข้าไป พยายามเดินต่อเนื่องครับทางด้านอนันตชัยเล็ก จิ้มหมัดซ้ายครับขยับหมัดซ้ายไม่ถึงแข้งซ้ายมาก่อนครับโอ้โห หมัดไม่ถึงแต่ว่าแข้งซ้ายถึงครับแข้งขวาอัดเข้าไป ตีบซ้ายยาวๆจิ้มหมัดขวาเสียบเสียบเข่าขวาครับโอ้โห หมดยกที่สามก็เดี๋ยวตามกันต่ออีกสองยกที่เหลือครับเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรรอติดตามครับ ตามต่อเกมบนพียกที่สี่ครับมันลุ้นอีกสองยกสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ ปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่เสมอแดงครับมาดูครับว่ายกนี้ทางด้านอนันตชัยเล็กจะเดินจับในตีได้หรือไม่ครับหรือว่าเป็นแข้งซ้ายของเพชรส่องแสงครับที่สกัดการเดินของอนันตชัย เหนียบเหนียบแข้งขวาอัดไว้แข้งซ้ายมาครับเสียบเข่าขวา โอ้โหเสียบแล้วก็ตั้งกำแพงคาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ พยายามชกที่ตัวเองถนัดครับทางด้านเพชรส่องแสง เหนียบแข้งซ้ายยาวๆ แต่ว่าอนันตชัยนี่ก็ต้องชื่นชมว่าหัวจิตหัวใจของเขาครับ พยายามจะเดินเบียดเดินชนครับฉีดยาห้าหมื่นบาทยังมีให้เหมือนเดิมครับโอ้ยดักแทงซ้ายครับโอ้โห เนี่ยลูกฉาบสวยสวยงามดูว่าเพชรส่องแสงดูดีกว่าครับ ตัวความแข็งแกร่งแข็งแรงของอนันตชัยยังไม่ละความพยายามครับดูจังหวะนี้ครับ
สองต่อน้ำมันสองต่อน้ำมันสองต่อ น้ำมันสองต่อ
โอ้ย
เริ่มที่หมายเลยมวยสามต่อสามต่อสามต่อ
เนี่ยดักแทงซ้ายแล้วก็มีสลับขวาเสริมครับทางด้าน โอ้ยเนี่ยครับตีหัวเข้าบ้านครับไม่แลกไม่ปะทะครับทางด้านเพชรฉายแสง
ห้าต่อน้ำมันห้าต่อ
โอ้ย
น้ำมันสี่ต่อห้าแรงน้ำมันสี่ต่อสี่ต่อน้ำมันสี่ต่อห้าแรง น้ำมันสี่ต่อน้ำมันสี่ต่อห้าแรง
ยิ่งชกทางด้าน
น้ำมันสี่ต่อน้ำมันสี่ต่อน้ำมันสี่
เพชรส่องแสงยิ่งใหญ่ครับ
ท้ายยกสุดท้ายเลยมวย
เนี่ยดักแทงขวาแล้วก็ตั้งกำแพงวนออกไปรอบๆหนีไปเรื่อยๆครับขณะที่อนันตชัยเนี่ยก็ต้องชื่นชมครับแม้ว่าจะโดนดักแทงซ้ายโดนแข้งซ้ายครับแต่ว่ายังทำอะไรเขาไม่ได้ครับยังหยุดเขาไม่อยู่ครับยังพยายามที่จะเดินจับในตีครับหัวจิตหัวใจของเขาสุดยอดครับโอ้ย ดักแทงซ้ายลูกนี้ครับ
น้ำมันห้าต่อน้ำมันห้าต่อน้ำมันห้าต่อ
ช่วงปลายยกที่สี่ครับ
แพ้แบบช้าไม่รู้แพ้ยังไงมวย น้ำมันหกต่อน้ำมันหกต่อแปดต่อสิบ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 ห้าต่อสิบห้าต่อสิบห้าต่อ โอ้ยยังไงต่อ โอ้โห น้ำมันแปดต่อสิบแปด นี่ชัดเจนเลย
นี่ดักแทงสวยครับได้กันคนละแบบครับลูกขยันกับลูกชัดเจนครับ
ห้าต่อ น้ำมันแปดต่อสิบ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 ต่อที่หมายสิบต่อสิบต่อสิบต่อ น้ำมันสิบต่อน้ำมันสิบต่อสิบห้าต่อสิบห้าต่อสิบห้าต่อ น้ำมันสิบห้าต่อน้ำมันสิบห้าต่อสิบห้าต่อโอ้ยมวยมันแพ้ขนาดนี้วะ ห้าต่อสิบห้าต่อสิบห้าต่อ ยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบต่อสามสิบต่อแทงแทงแทงไปแทงไปขี้เกียจมากเลย แทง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  แทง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 มวยแพ้เยอะมากดันราคาไปต่อสามสองครับ
หมดยกที่สี่ครับ
ก็สี่คนครับบรรยากาศเอาหมดสี่ที่หน้า พลิกมาเลยหกห้าเท่าไหร่หกห้าสามสิบ สามแสนอ่ะ
<laughs> ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งสี่หมื่นห้าข้างหนึ่งสามแสนอ่ะมายกห้าท้ายพลิกมาพลิกเลย
ยกที่ห้ายกสุดท้ายพอจะยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่หกสิบช่วงตัว ยกสุดท้ายนี่ แดงนี่มีฉีดยารวมทั้งสิ้นครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เชียร์การว่า
<laughs>
รอชูมือรอชูมือใส่ใส่ใส่น้ำมือสอบไป
ลูกขยันครับลูกชัด
แดงมันก็สู้ดีตามแบบฉบับของมันแหละแต่ว่า
อุ้ยศอกซ้ายครับ
เสียบอกราคามวยมันเสียเปรียบกันอยู่มวย ถึงเนี่ยแดงมันก็ดีก็มีตามแบบฉบับของอนันตชัยอ่ะ ลูกเดินลูกขยันวงในมันล็อกสวยแต่ว่าเนี่ยมันทำแล้ว สู้ไม่ได้อ่ะอาวุธอ่ะไม่ทันราคา
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับฉีดยาให้กับเขาครับ ได้กันคนละแบบครับลูกแข็งแกร่งแข็งแรง
รอชูมือนะครับรอชูมือ
ส่วนน้ำเงินนี่ได้ลูกจะแจ้งชัดเจนครับ
บอกว่า
แล้วก็รูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบด้วยครับ
บอกวันนี้นะหมดสามยกได้อย่างบอก
พูดง่ายๆทำแต่ละดอกมันเห็นชัดกว่าครับ ทำแล้วกรรมการเห็นชัดแหละครับว่ากันแบบนั้น แต่ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของอนันตชัยเล็กครับ โอ้ต้องบอกว่าสู้ดีเหลือเกินครับตามแบบตามฉบับของเขาแล้วครับ
น้ำมันนี่เฮ้ย
เดินต่อยหมัดฟันศอกจับในตีแต่ว่า
น้ำมันนี่น่าจะมากับเพชรหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ไฟแรกเกียรติเพชรเลยใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าอ๋อมันมากับกุมารดอยเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อชุดนี้เหรอ
บรรยากาศก็ เงียบครับมีเฮกันเล็กน้อยครับช่วงที่อนันตชัยเล็กต่อยหมัด แต่ต้องชื่นชมครับเหนือสิ่งอื่นใดความแข็งยันความแข็งแกร่งแข็งแรง และหัวจิตหัวใจของเขาที่เกินร้อยครับ
ยกขาแกแกแกก็ต้องเชียร์ โอ้เหลือเชื่อมึง แล้วแต่เลย โอ้เชียร์ไป
<laughs>
น้ำเงินศอกขาด ขาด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 แค่ขาด
นี่ครับพยายามจะสู้เต็มที่นะครับทางด้าน
นี่แหละจริงแน่
อนันตชัยเล็ก
บรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศในเวทีต้องบอกว่าดีเหลือเกินครับแต่ว่าด้วยอาวุธ แล้วก็เหลี่ยมทรงมวยครับ
รู้สึกท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
ตามนั้นแหละ
เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ความร่วมมาก ถ้าขึ้นมาไม่ต่อน้ำเงินก่อนลองแล้วครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ทางด้านเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนอนันตชัยเล็กสอโชคมีชัยไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับ
หา
บรรยากาศในเวทีนี้เจียวจ้าวพอสมควร
ก็